จำลูกค้าได้จริงๆปะหรือว่าแอบสุ่มเอา
ร้านซื้อก่อน
อ่ะแล้วผมกินอะไรสั่งให้หน่อยสิหน่อยผมยังไม่ได้สั่งเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจำลูกค้าได้จริงๆปะหรือว่าแอบสุ่มเอา
จำได้
จริงเหรอจำได้กี่คน
ก็เยอะ
เยอะเหรอเยอะนี่เป็นสิบสิบแล้วถึงปะ
ใช่ ต้องเกินเพราะว่า
เกินเลยเหรอ
ลูกค้ากาแฟอย่างเงี้ยจะส่งมากจะจำได้หมดที่ลูกค้ามาก็พยักหน้าแล้ว
คือผมไม่ค่อยมาผมมาอาทิตย์ละวันสองวันเองผมก็เลยตกใจว่าจำได้ได้ไงจำได้เกินสิบเลยเหรอเป็นสิบเลยเหรอ
ได้ ใช่จำจำได้หมดอ่ะอย่างเขาเลี้ยวมาเงี้ยถ้าเป็นแบบศูนย์เรียนข้างหน้าใช่ไหมเขาขับมอเตอร์ไซค์เลี้ยวมาปุ๊บอ่ะหนูก็บอกน้องเลยกดกาแฟรอบางทีก็ชงรอเลย
เออ เออ อะแล้วผมกินอะไรสั่งให้หน่อยสิหน่อยผมยังไม่ได้สั่งเลย
ร้านซื้อ่ก่อน พี่เอาแซนด์วิชด้วยไหม
เอาครับโอ๊ยจำได้ด้วยเหรอว่ากินคู่กับแซนด์วิชอ่ะ
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
หมดเลยไหมคะ
อะไรนะแฮมชีสใช่ไหมเออใช่ใช่ใช่เอาเอาตามนั้นนะครับ
หรือว่าจะเปลี่ยนใช่แฮมชีส เอามีอย่างไม่หวาน
มึงเขาไม่ได้จำแค่ว่ากูกินอะไรนะเขาจำได้ว่ากูกินคู่กับอะไรด้วยแต่ว่าใครที่มากับคนไม่ซ้ำระวังนะใครมีกิ๊กแอบพากิ๊กมาเซเว่นสาขาที่ตัวเองมาประจำประจำได้นะเธอลูกค้าดีใจนะจำได้อ่ะผมยังผมยังดีใจเลยเขาจำได้จริงๆเขาไม่ได้แบบแอปแบบสุ่มจำได้เป็นสิบเลยแล้วเขาจำได้ด้วยว่าแค่เรากินอะไรนะเขาจำว่าเรากินอะไรคู่กับอะไรเลยนี่แหละที่เรียกว่าการรักงานที่ทำจะทำงานที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบก็ไม่รู้แต่ว่ารักในงานที่ตัวเองทำและทำออกมาได้อย่างดีเกินความคาดหวังเกินความคาดหมายของลูกค้า